เหตุนักเรียนตีกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย เกิดเหตุที่สะพานลอยศูนย์การค้าเมเจอร์รังสิตสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและเสียชีวิตหนึ่งราย และนับเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรง เนื่องจากเป็นเหตุยกพวกตีกัน หลังจากที่ไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงในลักษณะนี้มาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี นายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กล่าวว่าเหตุการณ์เด็กนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่หน้าศูนย์การค้าเมเจอร์รังสิตตั้งแต่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานอย่างเข้มข้น ทั้งในการตามหาตัวผู้กระทำความผิด และการป้องกันการก่อเหตุ และปราบปรามกลุ่มที่อาจจะก่อเหตุ ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ทหาร ตำรวจ ศาล ในการช่วยหาแนวทาง โดยในการประชุมมีข้อสรุปให้มุ่งเน้นการป้องกันการก่อเหตุ ด้วยการสร้างความเข้าใจในเด็กและผู้ปกครอง ที่ผ่านมาได้มีการออกมาตรการป้องกันโดยแบ่งสถานศึกษาของรัฐและเอกชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง แบ่งเป็น หก กลุ่ม ได้แก่กลุ่มมีนบุรี กลุ่มดอนเมือง กลุ่มกรุงเก่า กลุ่มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กลุ่มสวนหลวงรเก้า กลุ่มธนบุรี และแยกเด็กเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มสีขาว กลุ่มสีเทา และกลุ่มสีดำโดยกลุ่มสีเทาและกลุ่มสีดำจะมีครูที่ปรึกษาเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับเด็กกลุ่มเสี่ยง มีการสุ่มตรวจอาวุธ และออกตรวจตามจุดที่อาจจะเป็นจุดเสี่ยง และมีโครงการให้เด็กนักเรียนที่จะเข้าเรียนในสถาบันอาชีวศึกษา เข้าร่วมโครงการเตรียมอาชีวะ เพื่อปรับความเข้าใจและปลูกฝังระเบียบวินัย
ในเรื่องของการป้องกันแก้ปัญหาเด็กทะเลาะวิวาทเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน และการป้องกันที่ดีสุดก็คือการมาเอาเด็กมามามาพูดคุยมาทำความเข้าใจก่อนที่เด็กจะก่อเหตุทะเลาะวิวาท
สำหรับปัญหาทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นมากกว่าครึ่งมาจากรุ่นพี่ ชักชวนรุ่นน้องไปกระทำผิดนอกสถานศึกษา ถ้าปัญหาเกิดในสถานศึกษาก็จะสามารถจัดการดูแลได้ เพราะมีมาตรการอยู่แล้ว แต่เมื่อไปเกิดเหตุภายนอกจึงเป็นเรื่องยาก โดยรุ่นพี่ได้แบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ยังเรียนอยู่ในวิทยาลัย ซึ่งกลุ่มนี้มีการเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจทั้งตัวเด็กเองและผู้ปกครอง ส่วนกลุ่มที่มีปัญหาคือกลุ่มที่จบการศึกษาออกไปแล้ว แต่ยังเรียกตัวเองว่ารุ่นพี่ และยังชักนำน้องไปในทางที่ผิด ส่วนนี้ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าระวังและกวดขันอย่างหนัก
ครึ่งหนึ่งของจำนวนที่มาก่อเหตุเนี่ยก็คือคนที่จบไปแล้ว แล้วว่ายังเรียกตัวเองว่าเป็นรุ่นพี่ ตรงนี้คือก็คือประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าที่ตำรวจทางฝ่ายปกครองท่านเข้ามาดูแล ก็ก็ต้องไปจัดการกับกลุ่มนี้แหละครับ
สำหรับผู้ที่เป็นฝ่ายกระทำผิดนั้นจะได้รับโทษตามกฎหมายอย่างหนักที่สุดและทางวิทยาลัยเองก็มีมาตรการในการลงโทษในระดับตามความผิดอยู่แล้วทั้งนี้ประชาชนทั่วไปยังเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาเด็กทะเลาะวิวาทได้หากพบเห็นการรวมตัวของเด็กนักเรียนนักศึกษาในลักษณะที่อาจจะก่อเหตุทะเลาะวิวาทสามารถแจ้งได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อให้เข้าไประงับเหตุได้เพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น